สวัสดีครับท่านนักกอล์ฟผมสิทธิชัยจากกอล์ฟวัน เป็นเวลาเกือบ 100 ปีมาแล้วที่ทุกคนในโลก รู้จัก Aston Martin ในฐานะยี่ห้อของรถสปอร์ตที่หรูหราแรงที่สุดยี่ห้อหนึ่งของโลก มาบัดนี้ Aston Martin ได้เปิดฉากประวัติศาสตร์ของกอล์ฟยุคใหม่ โดยการเปิดตัวไม้กอล์ฟ Aston Martin ตัวนี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของ Aston Martin หัวไม้ตัวนี้จะเปิดตัวที่อังกฤษและยุโรปต้นปีหน้า และหัวไม้ตัวนี้เป็นหัวไม้ซึ่งมีความแรงนะฮะเฉียบขาดตามแบบฉบับของ Aston Martin นอกจากนี้หัวไม้ตัวนี้ยังถูกเปิดตัวในฐานะ First Version และ Limited Edition ทำให้หัวไม้ตัวนี้เป็นที่สรรหาของนักกอล์ฟทั่วโลก เพราะนี่คือหัวไม้รุ่นแรกที่นักสะสมจะซื้อเก็บเอาไว้ในฐานะเป็น Modern Golf Equipment Collectible ซึ่งในอนาคตจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นอย่างเหลือเชื่อ หัวไม้ตัวนี้มาถึงที่ร้านกอล์ฟวันในเร็วๆนี้ เชื่อไหมครับท่าน หัวไม้ตัวนี้ผมจะไม่ขาย แต่ผมจะอภินันทนาท่านให้เป็นของขวัญปีใหม่นี้ครับท่านนักกอล์ฟครับ หัวไม้ Aston Martin ตัวนี้กำลังเข้าสู่ประเทศไทยมาที่ร้านกอล์ฟวัน หัวไม้ตัวนี้เป็นหัวไม้ First Version Limited Edition มีจำนวนจำกัดสำหรับให้ท่านเอาไปเล่นแล้วก็สะสม หัวไม้ตัวนี้ผมขอมอบให้ท่านเป็นอภินันทนาการเป็นของขวัญปีใหม่ ให้กับลูกค้าที่มีอุปการะคุณต่อร้านกอล์ฟวัน เพียงท่านซื้อหัวไม้ Kamui 1ตัวในราคา 30,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ท่านก็จะได้หัวไม้ตัวนี้ไปเป็นของขวัญนะครับ อย่าลืมนะครับ เฉพาะที่ร้านกอล์ฟวันธนิยะ 02-231-2558 ขอบคุณมากครับ